ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เป็นพระอรหันต์สัพพัญญู ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองพระองค์นั้นด้วยเสียงกล้าว น้อมคารวะเพื่อขอประทานโอกาสจากคณะสงฆ์ครูบาอาจารย์ทุกรูปด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่ง ขอความผาสุกความเจริญในธรรมจงบังเกิดมีแก่คณะญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลายผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรมโดยทั่วหน้ากันทุกๆท่านทุกๆคน เมื่อสาธุแล้วก็อนุญาตให้เอามือทั้งสองประคองวางไว้ที่ตัก พิทักษ์กายใจสนจิตใส่ใจในถ้อยมธุรสหมดแห่งธรรมที่พระคุณเจ้าจะได้น้อมนำมากล่าวในค่ำคืนวันนี้ สง่างามชัดสงัดงามเยี่ยมเสงี่ยมงามครบสงบงามเด่นใครเห็นเย็นใจ ต้นไม้ทุกชนิดเป็นยอดชีวิตของสัตว์กำจัดร้อนเร่าบรรเทาทุกข์ใจ กำจัดภัยหน้าแล้ง ทำให้ฝนตกทุกแห่งแสดงถึงความเจริญ สงัด สงัดสง่าเสงี่ยมสงบน่าเคารพจริงๆ พระพุทธสอนมิให้เดินทางสายต่ำ พระธรรมสอนให้เดินทางสายตรงพระสงฆ์ บอกทางสายถูก พุทธะสอนให้ ปรง พระธรรมสอนให้ปลดพระสงฆ์สอนให้ปล่อยปรงปลดปล่อย พระพุทธ พุทธะสอนให้ปล่อยอุปาทานสี่ธรรมะสอนให้ปลงภาระขันธ์ห้า สังฆะ สอนให้ปลดแอกตัณหาสาม นี่คือ นิยามธรรมของหลวงปู่ที่อยู่บนวัดนาหลวง อย่างที่อันแรกที่พระคุณเจ้ากล่าวขึ้นมา พระคุณเจ้าก็จะขอเกริ่น อารัมภบทขึ้นอีกสักเล็กน้อย เปรียบชีวิตเกิดมาเหมือนค้าขายต้นทุนคือร่างกายทั้งชายหญิงสินค้าคือชั่วดีมีอยู่จริง สิ่งพึ่งพิงคือศีลธรรมนำส่งมา สินค้าคือชั่วดีมีในโลกต่างแสวงโชคดิ้นรนออกค้นหา ไตรทวารทางสามแพร่งแหล่งการค้าทั่วโลกาค้าขายมิวายวัน บ้างค้าขายต้นทุนจนย่อยยับต้องลาลับกลับไปในสงสาร ตกอบายยากแค้นแสนกันดารต้องเสซักเสสังเพราะขาดทุนสูญกำไร บ้างค้าขายกำไรได้มากหน่อย ก็ทยอยลอยล่องสู่สวรรค์ที่มากหน่อยทยอยกัน สู่นิพพานพ้นทุกข์สุขสำราญ เพราะฉะนั้นสาธุชนคนค้าขายตลาดใกล้จะวายแล้วทั้งชายหญิงสัจธรรมคือความตายคือความจริง ต้องช่วงชิง ต้องช่วงชิงหากำไรไว้เป็นทุน เพราะฉะนั้นอุบาสกอุบาสิกาการเกิดได้มาเป็นมนุษย์ก็มาดีเพราะมีบุญอยู่ดีเพราะมีคุณไปดีเพราะมีทุน เราชาวพุทธอย่างปัจจุบัน ก็จะหาได้ยากเพราะว่า มามืดกลับไปมืดมา มามืดกลับสว่าง มาสว่างก็กลับมืดก็มีเพราะคนประมาทในชีวิต ในวัฏฏะในอายุเมาในวัยในเพศในวัย อย่างเห็นทุกวันนี้ คน หันหน้าเข้าสู่โรงหนัง หันหลังให้หันหลังเข้าวัด ประตูคุกแออัดประตูวัดหลงเหลง ก็ถึงว่า กล่าวเป็นนิยามทำไว้ว่า อยากดูนรก ให้ไปดูในคุก อยากดูทุกข์ให้ไปดูที่โรงพยาบาลอยากดูสิ่งที่ไม่มีแก่นสารให้ไปดูที่เชิงตะกอนเพราะว่าไม่มีแก่นสารอะไร อยากดูนรกให้ไปดูในคุก ทำไมถึงว่าอย่างนั้น เพราะว่าในคุก มันแออัดไปด้วย คนที่ทำผิดแล้วก็ถูกกักขังหน่วงเหนี่ยวไม่มีความสุขถึงแม้จะได้กินข้าวกินอะไรก็ ไม่ได้ทำอะไร จิตไม่อิสระ แออัดอยู่ในคุกก็เหมือนนรกทั้งเป็น นรก ปัจจุบัน มันมีความทุกข์ ทุกข์ใจเนาะมันไม่อิสระ ต้องทำอะไร ก็มีคนคอยดูคอยคน คอยดูว่า ทำอะไรทำต้องทำตามเขา เขาสั่งอะไรก็ต้องทำเพราะว่าตัวเองมีความผิด โทษฐานในการ เป็นคนทุศีลทำความผิด ครรลองของธรรมกฎหมายบ้านเมือง ถึงว่าอยากดูนรกให้ไปดูในคุก สองถ้าอยากดูทุกข์ให้ไปดูที่โรงพยาบาล ทำไมถึงว่าอย่างนั้นเพราะคนป่วย ร่างกายไม่สมบูรณ์ธาตุสี่ดินน้ำไฟลมไม่สมบูรณ์อยากกินก็กินไม่ได้ อยากภาวนาก็ภาวนาไม่ได้ไม่มีโอกาส อยากกินอยาก อยากดื่มอยากทำ ก็ไม่เป็นไปตามปรารถนาไม่เป็นไปตามประสงค์เพราะว่า ธาตุสี่ขันธ์ห้า อ่อนกำลังอ่อนแรงไม่อำนวย ต่อการสร้างคุณงามความดี มีแต่ ความทุกข์เวทนาบีบคั้น จิตไม่ได้บางคนก็นอน สอดสายยางเข้าจมูกผ่าตัด ตรงนั้นตรงนี้มีความทุกข์ทรมานเพราะว่า เวทนาบีบคั้นเวทนาใหญ่บางคนก็ตายในขณะเวทนามากก็ ไปไม่ดีจิตก็ ลงสู่ที่ต่ำไม่มีกุศลเป็นตัวไปเป็นตัวนำทาง นี่คือข้อที่สองข้อที่สาม อยากดูสิ่งที่ไม่มีแก่นสารให้ไปดูที่เชิงตะกอน ทำไมถึงกล่าวอย่างนั้น เพราะ สุดท้ายก็ไม่มีอะไร ธาตุสี่ดินน้ำไฟลม ลมไปไฟดับ ก็อยู่แค่นั้น ดู ธรรมะก็ดูอย่างนั้นแหละ ถ้าจะพ้นทุกข์ก็ดู พิจารณาธาตุสี่ขันธ์ห้าซากศพอย่างนั้นแหละ ไม่ว่าคนจนคนรวยกษัตริย์พราหมณ์แพศย์ศูทร หล่อหรือขี้เหร่หรือจนรวยคนชั่วคนดี สุดท้ายก็ ขันธ์ห้าก็ต้องทิ้งออกไป สู่ธาตุดินธาตุน้ำธาตุลม ธาตุไฟก็ย่อยสลายไปตามกาลเวลา นี่คือ สิ่งที่ไม่มีแก่นสาร ให้มาดูที่เชิงตะกอน พระคุณเจ้าก็ขอฝากธรรมะไว้ สักสามข้อสามประการ มาดีเพราะมีบุญอยู่ดีเพราะมีคุณ ไปดีเพราะมีทุน มาดีเพราะมีบุญเพราะเรามีบุญกุศลจึงได้เกิดเป็นมนุษย์ เป็นสัตว์ประเสริฐ อย่างภพภูมิต่างๆอบายภูมิทั้งสี่ไม่มีโอกาสบำเพ็ญ สัตว์ตั้งแต่ปลวกในรู หมูนอนในซากศพมดตัวแดงแมลงตัวน้อย สัตว์นรก ได้ความทุกข์ทรมานทั้งกลางวันกลางคืน อยู่เป็น เป็นกับก็มีเพราะว่า เนื่องจากบาปอกุศลกว่าจะได้มา ก็อิจฉา คนที่เป็นมนุษย์ ภพภูมิพญานาคเทวดาหรือภพภูมิต่างๆอบายภูมิทั้งสี่ ไม่มีโอกาสได้บำเพ็ญเหมือนเรา เราแม้ทำบุญ ใส่บาตรเพียงเล็กน้อยก็มีอานิสงส์มาก เคย อ่านประวัติหลวงปู่ขาวท่านเล่าให้ฟังเทวดาเขาโมทนาเขากล่าวว่า มนุษย์ได้เปรียบเทวดาเพราะว่ามี กายที่ มีกายขันธ์ห้าธาตุสี่ขันธ์ห้าทำบุญแค่เล็กน้อยก็มีอานิสงส์มากอย่างว่าใส่บาตรก็เป็นบุญมีอานิสงส์ ถวายผ้า ถวายเครื่องที่นั่งที่นอนอุปโภคบริหารบริขารทั้งหลาย ทั้งทั้งเทียนทั้งประทีป บุญทุกอย่างทำเพียงเล็กน้อยมีอานิสงส์มากยิ่งถวายให้ผู้บำเพ็ญสมณธรรมยิ่งมีอานิสงส์มากเท่าตัว เทวดาบอกว่า มนุษย์มีโอกาสบำเพ็ญ ทำบุญแค่เล็กน้อยก็ได้อานิสงส์มากเทวดาเขามีแต่บุญเก่า ไม่มีโอกาสได้ทำก็มีแต่โมทนาเอา ได้แต่มาบอกญาติ ถ้ามีญาติก็ไปดลจิตดลใจให้ทำบุญให้ทาน เขาก็จะโมทนาเอา เขาเมื่อหมดบุญแล้วก็ต้องได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์ถ้าบุญเก่ากรรมหนัก อาจจะไม่ได้เกิดเป็นมนุษย์อาจจะลง สู่ที่ข้างล่างเหมือน ถ้าบาปเยอะเทวดาถ้าหมดบุญ บางรูปบางท่านแล้วก็ลงไปใช้กรรมก่อน ไปใช้กรรมในนรกทำบาปทำบุญอะไรไว้ก็ไปตามนั้น ท่านต้องว่า มาดีเพราะมีบุญ บุญกุศลเราทำไว้ในการก่อนถ้าไม่เคยมาทำบุญ มาให้ทาน ไปชวนยังไงเขาก็ไม่มา ถ้าไม่เคยรักษาศีล จะไปชวนยังไงก็ไม่มีใครมาเพราะไม่สนใจไม่มี จิตที่ได้สั่งสมอบรมมา ถ้าไม่เคยทำบุญ ไม่เคย สวดมนต์เจริญจิตตภาวนา มาฟังเทศน์ฟังธรรม จะไป ชวน ชักชวนยังไงเขาก็ไม่สนใจเพราะว่า ไม่มีต้นทุนเก่าที่ได้สั่งสมอบรมไว้ เพราะฉะนั้นว่ามาดีเพราะมีบุญ มาดีเพราะมีบุญบุญกุศลที่เราทำไว้ดีแล้วในการก่อนมีศีลห้าจึงจะได้เกิดเป็นมนุษย์ ทำบุญไว้ดีจึงได้เกิดเป็น คนร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี หรือเราเป็น มนุษย์ธรรมดาอาจจะทำบุญมา น้อยแบบพอประมาณพอปานกลางแต่ว่าไม่ถึงกับยากจนยากจกปณิพกคนขอทานเหมือน คนที่ไม่มีบ้านไปนอนตามสะพานลอยหรือข้างถนน กองหยักเยื่อ ตามบุญที่เราได้ทำมาว่ามาดีเพราะมีบุญบุญกุศลที่ทำไว้ดีแล้ว เพราะฉะนั้นได้เปรียบ ได้เปรียบ สัตว์นรกสัตว์เดรัจฉานอบายภูมิอบายภูมิทั้งหลายอิจฉาพวกเรา เพราะฉะนั้นก็โมทนาที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ นี่เป็นของที่หาได้ยาก ก็ สืบต่อและต่อยอดต่อไปเรื่อยๆจนกว่าบารมีเราจะเต็ม ขอโมทนาสาธุแล้วก็นี่คือประการที่หนึ่ง มาดีเพราะมีบุญ ประการที่สอง อยู่ดีเพราะมีคุณ บุญกุศลแล้วก็คุณงามความดีคุณงามความดีที่เราสั่งสมเอาไว้ เปลี่ยนมันประกอบในการในกิจที่ชอบบุญในศาสนา บุญยักเขตเตทุกอย่าง นี่ที่ขุมทรัพย์บุรุษต้องฝังขุมทรัพย์ไว้ใช้หนี้เก่าให้เขาคู่อัดปากงูทิ้งลงเหว บุญกุศลขยันหาเก็บรักษาไม่เลือนคบเพื่อนแต่คนดี เลี้ยงชีวีโดยประหยัด ขยันหาทรัพย์ไว้ ใช้หนี้เก่า หนี้เก่าก็คือพ่อคุณแม่ พ่อแม่ท่านเลี้ยงเรามาเราก็เลี้ยงท่านตอบ ให้เขากู้ก็คือก็คือบุตรบุตรของเราบุตร เราต้องส่งเคราะห์ส่งเขาเรียนเรียนจบแล้วก็ จบปริญญาจนถึงเขาได้ทำงานเขาก็จะกลับมาตอบแทนบุญคุณเรามาเลี้ยงเราตอบนะ ใช้หนี้เก่าให้เขากู้ อัดปากงู อัดปากงูก็คือเรื่องปากเรื่องท้อง ธาตุสี่ขันธ์ห้าของเรา ต้องแสวงหาทรัพย์ทำงานหาเลี้ยงชีพ หาเงินปัจจัยมาซื้ออาหาร เครื่องอุปโภคบริโภคมาใช้จ่ายในครัวเรือนแบ่งทรัพย์ไว้ทำบุญให้ทานแล้วก็ ใช้จ่ายในเรื่องส่วนตัวแล้วก็เก็บไว้ออมไว้ ให้แก่ลูกบ้างให้แก่ แม่บ้างให้แก่ เวลาเราเจ็บป่วยบ้างเก็บเอาไว้ แบ่งทรัพย์เอาไว้ อัดปากงู ทิ้งลงเหวทิ้งลงเหวก็ ฝังดินไว้ นะแล้วก็มีทรัพย์ ก็ฝังดินอริยทรัพย์เอาไว้ ทรัพย์ภายนี่คือทรัพย์ภายนอก ส่วนทรัพย์ทรัพย์ภายในก็คือ มีศรัทธาศีลหิริโอตตัปปะจาคะสุตตะปัญญา สุตตะ มีศีลมีความละอายต่อบาปเกรงกลัวต่อบาป หิริโอตตัปปะ จาคะความสละออกไปไม่สะสมมีปัญญาหายงง สุตตะก็คือการฟังฟังเทศน์ฟังธรรม ได้คบบัณฑิตตั้งจิตฟังธรรมใกล้ควรจดจำน้อมนำไปปฏิบัติ เจอพระคุณเจ้าสมณชีพราหมณ์ครูบาอาจารย์ได้ฟังเทศน์แล้วเราก็น้อมนำไปประพฤติปฏิบัติเพราะว่า เป็นมงคลอันสูงสุดสมณานัญจะทัศนัง การเห็นสมณะเป็นมงคลอันสูงสุด เป็นข้อหนึ่งที่มี อยู่ในมงคลสูตรที่พระพุทธองค์ตรัสไว้ จาคะ ปัญญาปัญญารู้ทันความ สังขารปรุงแต่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็น รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ รู้เท่ากองสังขารปรุงแต่ง รู้ทันปฏิจจสมุปบาท การเกิดการดับความคิดเกิดขึ้นแก่จิตแก่ใจในแต่ละวัน กิเลโสอคันตุปโมกิเลสเป็นของจรมาอารัมมนังอารมณ์อารมณ์เกิดขึ้นอารมณ์รักอารมณ์ชังอารมณ์หลง อารมณ์เกลียดอารมณ์โกรธกำหนดรู้กำหนด ละ ให้ค่อยให้เข้าไปกำหนดดู รู้ทัน ว่าจิตที่เกิดขึ้นแล้ว ไม่ต้องตามต้องเอา ให้มี สติพิจารณาเข้าไป จิตเดิมแท้ เป็นของกลางๆเป็นความสะอาดสว่างเพราะว่ามันมีกิเลสจรมา กิเลสเป็นอคันตุกะ จิตของเรา เป็นประภัสสร เป็นจิตที่มีความสะอาดสว่าง เรื่องมรณปุพุทธทาสท่านกล่าวไว้จิตของเราจิตเดิมเป็นจิตประภัสสร เป็นกิเลสอาคันตุกะที่จรเข้ามา เราจึงภาคเพียรครูบาอาจารย์ท่านสอนให้เพียรเอาไว้ว่า กิเลสจรมา ให้เรารู้ เท่าทัน ครูบาอาจารย์ ให้มีสติเหมือนกับสายฟ้าแลบเกิดขึ้นขณะปัจจุบันก็ดับทันปัจจุบันไม่ปรุงแต่งต่อไป อย่างที่ครูบาอาจารย์ท่านสอนและกล่าวไว้ สุตตะจาคะผู้นั้นจะไม่เป็นหมัน เป็นให้ทานก่อนกิน สมาทานศีลก่อนออกจากบ้านภาวนาก่อนหลับก่อนนอนบุญ ทำทานบุญไหว้พระสวดมนต์บุญรักษาศีลบุญ ภาวนาบุญโมทนาบุญชักชวนให้เขา เปิดโอกาสให้เขาทำบุญ บุญ ด้วยการฟังธรรมบุญสำเร็จด้วยการ เทศนาบุญสำเร็จด้วยการโมทนา มีความเห็นให้ตรง บุญกิริยาวัตถุ ทั้งสิบอย่าง นี่คือประการที่สองประการที่สาม ไปดีเพราะมีทุน ไปดีเพราะมีทุนเพราะว่าเราทำบุญกุศลไว้ดีแล้วเป็นมนุษย์ ถึงแม้เรา จะตาย ลาลับไปจากโลกนี้ ขันธ์ทั้งสี่ ขันธ์ทั้งห้ามีธาตุสี่ดินน้ำไฟลม ร่างกายของเราก็เปรียบเสมือน ยืมเขารอขอเขา ขอเขาอยู่ ยืมเขารอ ลมยังอยู่ ขอเขาอยู่ก็คือร่างกาย วันนี้ยังมีอยู่ยังไม่ตาย อาศัย สร้างคุณงามความดีต่อไปให้ยิ่งขึ้นไป ยืมเขารอก็คือลมหายใจลมเข้าลมออกลมเข้าลมออก ขอเขาอยู่คือร่างกายขันธ์ห้า ธาตุสี่ดินน้ำไฟลมยังไม่ย่อยสลายยังไม่แตกไป เราก็อาศัยเขาสร้างคุณงามความดีสืบต่อและต่อยอด อาศัยเจริญสติเจริญสมาธิเจริญฌาน ทำคุณงามความดียิ่งขึ้นไป เพราะว่าเราไปดีเพราะมีทุน ถ้าไม่มีทุนก็จะลงที่ต่ำจิตเศร้าหมองในขณะที่ไปก็จะลงที่ต่ำสู่อบายภูมิ เป็นสัตว์นรกเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นอสูรเป็นสัตว์เดรัจฉาน ลงไปในอบายภูมิทั้งสี่ ถ้าไม่มีทุนนะ แต่เราไปดีเพราะเรามีทุน เราสร้างไว้ดีแล้วลองฐานมีฐานบารมีแล้ว มีศีลห้าบริบูรณ์มีการให้ทาน สมาทานศีล เจริญจิตตภาวนาไหว้พระสวดมนต์เรามีทุนไว้ดีแล้วเพียงแต่ บารมียังไม่เต็มรอบเราก็อาศัยสร้างยิ่งขึ้นไปจนกว่าบารมีเราจะเต็ม วันไหนที่ตอนไหนที่กำลังจิตเราแก่กล้าบารมีเข้มแข็งขึ้นมา เราก็จะเบื่อหน่าย คลายทุกข์ในธาตุสี่ขันธ์ห้าของเรา บำเพ็ญจนพ้นทุกข์สละจากอัตตาตัวตน สิ้นทุกข์พ้นทุกข์จากวัฏสงสารนั่นก็คือ เราไปดีเพราะมีทุน พระคุณเจ้าก็จะทวนข้อธรรมะให้ ให้ฟัง ธรรมะ สามข้อสามประการมาดีเพราะมีบุญอยู่ดีเพราะมีคุณไปดีเพราะมีทุน สุดท้ายธรรมะที่กล่าวมาก็สมควรแก่เวลา ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยคุณพระพุทธผู้ทรงล้ำคุณพระธรรมผู้สูงส่งคุณพระอริยสงฆ์ผู้ว่างโล่งโปร่งเย็น จงมาเป็นเดชเป็นเดชะเป็นพลวะปัจจัยอุดหนุนอำนวยอวยชัย ให้ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายผู้ปรารถนาสิ่งใดให้เป็นไปด้วยชอบประกอบด้วยธรรมแล้วไซ ขอมรรคสี่ผลสี่จงมาบันดลปรารถนาความพ้นทุกข์เข้าสู่มรรคผลนิพพานขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุ